กลับมาติดตามสภาพอากาศในบ้านเรากันหน่อยนะครับอาจจะเจอพายุฤดูร้อนตั้งแต่ค่ำนี้นะครับจะเริ่มส่งผลกระทบในพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับจากนั้นก็จะเป็นภาคตะวันออกพรุ่งนี้นะฮะคาดว่าจะกระทบกับทั่วไทยโดยเฉพาะตอนบนนะครับไปเกาะติดสภาพอากาศกับสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ยังมีความเสี่ยงเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะ วันนี้ก็มีสัญญาณบ่งบอกก่อนพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นนะคะ มาฝากคุณผู้ชมนะคะ จะได้เตรียมพร้อมรับมือพายุฤดูร้อนได้ทันท่วงทีกันค่ะ สัญญาณที่ว่าก็คือสภาพอากาศในช่วงก่อนเกิดพายุฤดูร้อนนะคะ จะร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายหลายวัน มีความชื้นในอากาศสูงจนเรารู้สึกเหนียวตัว ลมค่อนข้างสงบท้องฟ้าขมุกขมัวแล้วก็มีเมฆมาก เมฆจะสูงแล้วก็มีสีเทาเข้ม ต่อมาลมจะพัดแรงไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งก่อนที่เมฆจะก่อตัวหนาอย่างรวดเร็ว จนเกิดฟ้าแลบและฝนฟ้าคะนองในระยะไกลนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะกลายเป็นพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองตามมาหาเรา ก็จะเกิดขึ้นประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เมื่อพายุสลายตัวไปแล้วอากาศก็จะเย็นลงรู้สึกสดชื่นขึ้น ท้องฟ้าแจ่มใสทัศนวิสัยชัดเจนนะคะ ลองนำข้อมูลนี้ไปใช้ดูกันค่ะ ไปดูสภาพอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันต่อค่ะ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้จะเป็นช่วงพีคในการเกิดพายุฤดูร้อนนะคะ ต้องระวังกันให้ดี ทางภาคเหนือจะเกิดในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ส่วนภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ในส่วนของภาคตะวันออกมีนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และที่ตราด รวมทั้งที่สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ส่วนดีกรีความร้อนยังพุ่งไม่หยุดภาคเหนืออุณหภูมิสูงสุด 39-43 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัด 38-41 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครก็ร้อนตามมาติดๆ 38-40 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกร้อนถึงร้อนจัดไม่แพ้กัน อุณหภูมิสูงสุด 34-40 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันอุณหภูมิสูงสุด 23-36 องศาเซลเซียส มีฝนเล็กน้อย ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ฝุ่นละอองหมอกควันวันนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมากค่ะ การระบายอากาศยังไม่ดี ส่วนภาคใต้ยังมีการสะสมน้อย การระบายอากาศยังดีต่อเนื่อง เพราะเป็นพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลเป็นส่วนใหญ่ รู้ก่อนเตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ